สวัสดีวันสิ้นปีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับบ้านผมนะครับทัศรัชนาสกุลก็มีข้อแม้กันนับสิ้นปีว่าต้องจับของขวัญ ภายในบ้านทุกปี และนี่คือกล่องของขวัญกูก็ไม่คิดว่าทำไมจะเยอะขนาดนี้ นะมันเยอะมากเลยนะ เอาเรื่อง
เอายัง
เอาเลยมา
เอาให้เดี๋ยว
แป๊บนึง เด็กมอบก่อน
อ้าว
เด็กมอบให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ให้
เรามอบให้ผู้ใหญ่ก่อน
เอา
เราเราก่อนเราเราให้ป้าก่อน
เอาเราสองคน ให้ป้า
อันนี้เป็น
ป้าเอาพี่ตังถ่ายวิดีโอไหม
นี่หลบหลบก่อนนั่งลงนั่งลงอันนี้ ผมก็ภรรยาซื้อให้พี่สาวนะครับนี่ของขวัญของขวัญวันปีใหม่
กูจะโดนอะไรไหมเนี่ย เออ
อุ้ย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
เพชรแน่ๆเลยเพชรแน่ๆเลย
ป้าชอบ น้องน้องชายลงทุนมาก
น้องชายใจถึง
โอ้ย
ค่อยๆแกะนะระวังเตะ
ด้วย
โอ้ยระวังแตกด้วย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
แพงนะ
สีสีฟ้าใช่ไหมที่กูเคยใช้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ ใช่สีฟ้าสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึงวันนั้น
ไม่ต้องบอก โอ้ ได้ได้ได้โอเค มันจะใช้ ดีใจดีใจ อันนี้ของของหลานสาวเหรอ
ใช่
เออของหลานสาว แกะเลย อุ้ย
เวอร์ซาเช่เวอร์ซาเช่ใจกูถึงเฮ้ยไม่ใช่งานก๊อปนะครับของแท้ครับ
อุ้ย
เออ
ใจหายว่า
อะไรอ่ะ
จูดี้ฮอป
ซื้ออะไรให้ป้า
น้ำตาไหล
อะไรอ่ะ ซื้ออะไรให้ป้าไป
<laughs>
อันนี้ อันนี้แล้วอันนี้น้ำตาไหลว่ะอันนี้อีกอันนี้ชอบจริง
คืออะไร
อันนี้ไงจูดี้ฮอปดูไม่ยากป่ะ
โทเปียโทเปีย
อันนี้ก็ชอบ
น้ำตาจะไหลเลย
แล้วเอาไปทำอะไร
แก้วน้ำแก้วน้
อ๋อ
แม่ เมื่อกี้เมื่อกี้พาไปแล้วบอกไม่ได้ซื้อให้ป้า อุ้ยนี่ป้าก็ชอบ
เอากล้องมา
อุ้ยต้องมีคัตเตอร์แล้ว อุ้ยนี่ป้าก็ชอบ อุ้ยชอบ
ำใช่อ่ะ
ชอบของโมเช่เลย
อันนี้ก็ชอบอุ้ยชอบตาย น่ารักอุ้ยชอบหลานขอบคุณ
อันนี้ถูกกล่องหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืมขอบคุณค่ะ อ่ะ อ่าพี่ตัง
ดูหน่อยนะ
หลานชายหลานชาย
อันนี้เหรอ
ไอ้จริงนะ
ไม่ใช่นะ
นะปิด
อันนี้แหละ
อันนี้เหรอ
เออ
เอาชัวร์นะ
เอาเอาให้ชัวร์นะ
เสือหอเหมือนกันเดียวเดี๋ยวดูหอเหมือนกันหมดเลย
เออแป๊บนึงนะแล้วก็ไปซื้อด้วยกันนะ
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ไง
แล้วก็ไปซื้อด้วยกันนะ ทำไม
อันนี้เหรอ
ให้พี่ตังดูก่อน
ถ้าผิด
ใช่ไหมเนี่ย
เออพี่ตังต้องมีกรรไกรมาให้ป้าแล้วลูก
จะถูกหรือเปล่าเนี่ยหนูไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้
เอออุ้ยใช่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็คัดคัด มันห่อเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ให้พี่ตังแกะดูก่อนสิ
ให้หนูแกะดูก่อนว่าใช่หรือเปล่าเธอจะ
เขาจะ
อ่ะอ่ะ
ได้รู้
อ่ะอ่ะ ระวังโดนข้างในนะ
ข้างในเหรอ
ระวังมือเออ
น่าจะเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์ให้เธอได้ในอนาคตอยู่
อ่ะอย่าเพิ่งดูสิ น่ารักนะแม่ปุ๊กปิ๊ก
รอ
เออเธอน่าจะชอบเดี๋ยวดูก่อน
ปิ๊กไหม
เราคือตอนนี้คือปัญหาคือ
กล่องเหมือนกัน
กล่องเหมือนกันเสือกห่อเหมือนกันหมดเลย ต้องต้องดูว่าใช่ไม่ใช่ เพราะเดี๋ยวคนอีกคนไม่เซอร์ไพรส์
เออ ไซส์มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
อ่าใช่
อ่าใช่
เออ
เป็นประโยชน์เธอในอนาคตได้นิส
อะไรอ่ะ
หมอนให้ป้า
ซื้อหมอนรองหลัง
ซื้อด้วยกันอุ้ยไม่ตายแล้ว อ๋ออันนี้อันนี้ทอยทอยสตอรี่โอ้
ตอยสตอรี่
ย เอาใครต่อใครแกะก่อนนะแม่แม่แม่
ชอบป้าชอบชอบ
ไม่เป็นไรให้พ่อไปแม่แม่ให้แม่
ต่อไปใครครับอ่า
ให้แม่ก่อน
อ่าตอบก่อน
อ่ะอ๋อซื้อให้พ่อด้วยอันนี้ของพี่สาวจ้า
เอ้ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเขย่า
อย่าขยับจะแตก
เฮ้ย เฮ้ยนี่พ่อน่าจะชอบหนูเห็น แต่หนูไม่บอก
อันนี้ไม่รู้จริง
ซื้ออะไรให้พี่ตังนะ
โอ้ย
แก้วเบียร์
เฮ้ย
เราไม่ได้คนกินเบียร์ด้วย
ไหวเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยกล่องยังสวยเลยอ่ะ
ดูไม่ออก
เออเออ
อะไรอ่ะน้ำหอมเหรอ
อ่ะ ใช่เปล่า
ไม่รู้อะไรวะคุณ
ใช่เปล่าแม่มาช่วยพ่อดูหน่อย
แป๊บนึง ได้น้ำหอม
โอ้โห
โอ้ย
ของแพงเหมือนกัน
น้ำหอมน้ำหอมในบ้านในในเห็นชอบไหม
โอ
แม่ให้พ่อยังคะ
้
อุ้ย
เออ
กล่องยังสวยเลยอ่ะ
มีการใช่ไหมเนี่ยนี่เลย
แล้วของขวัญแม่ล่ะ อันนี้เปล่า แม่จะให้พ่อใช่ไหม
ขอบพระคุณครับ
อันนี้ของพี่ตาอันนี้ของมันนี่
แล้วของขวัญแม่อยู่ไหน
ไม่อันนั้นไม่ใช่ของหนู
อ่ะต่อไปอันนี้ของแม่นี่นี่นี่
เดี๋ยวพ่อแล้ว
ตอนหนึ่งเอ้ยคุณสามี
โอ้ย
รักกันจริงๆนะ
อันนี้ขอเมียซื้อ
เมียซื้อ
ขอเลย
ฮะ
ขอเมียซื้อเลย
ไปดูดิ
รู้เลยอะดูดิ
ขอเมียซื้อเลยแบบ
มียากี่ป่ะเนี่ย อ๋ออีกขวดนั้นไง
กดไหน
ที่กูเคยซื้อแล้วมันหกไง
อยากได้อยากได้
ไม่ใช่
ใช่ขวดเล็กกินขวดเล็ก
เอ้ย
อ๋อสิบจุดหนึ่งหนึ่ง
อ้าวหอมหอมกอดกอดอ้าวกอด
ขอเมียเลยอ่ะขอขอเลยอ่ะ
แม่มากอดก่อนแม่มากอดคุณสามีก่อน
อ๋อน้ำหอมอันนั้นน้ำหอมเออก็กูเคยนี่
เอ้ยอ้าวต่อไปให้มันนี่ต่อเลย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไปดังหัวลงมาเดี๋ยวโดนพัดลมเออเกือบโดนพัดลมอ่ะ อุ้ย โอ้
อันเนี้ย คาดว่า
เธอ
อ๋อรู้แล้ว
เธอก็เดินเดินสวนกันมาด้วยนะ เออ สวนทำไมก็ไม่รู้
พอรู้พ่อพอจะรู้อันเนี้ย
ในในถุงแม่มีไหมอ่ะเผื่อเขาใส่ไปในกล่องแม่
ไม่เป็นไรเลย
เออกิฟเผย
เดี๋ยวก็ไม่ได้
อ่ะมานี่ดูของพ่อก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้า
ขอช่วย
แล้ว
แม่แม่ดู
แกนะ
แล้วดูดิ
ของพ่อ
ขอช่วยนะพ่อ
เหลืออีกหลายกล่องมากเลยเนี่ย
ขออนุญาตช่วยนะ
อ้าวดูทุกคน ข้อสงสัยที่พวกเราสงสัยกันมานานกว่าพันปี วันนี้จะปรากฏออกมาแล้ว
เมื่อกี้คนนั้นคนนั้นเบื่อผัวใช่ไหม คนนี้เผื่อเบื่อเมีย
อ่าคนนี้เหรอเมีย
อะไรอ่ะ
ดีอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
เด็กๆไม่มีตุ๊กตากอดไง โอ้ย เอ้ยดูดิเอ้ยจะร้องไห้แล้วดูดูดู
น้ำตาไหล
ชื่นใจชื่นใจ
เอ้ยดีใจ เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหน่อย
ไม่ไม่ไม่
ดูดิ
เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อขอถามอย่างนี้แม่แม่แก่กว่าพ่อ แม่แก่กว่า
ใช่
แต่แต่ป้าแก่กว่าแม่ใช่ไหมใช่ไหม
ป้าแก่กว่าแม่ อืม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 
ชอบไม่ชอบ
อันนี้ไม่แกะเลยป่ะเก็บไว้ใช้ปีหน้า
โอ้โห ดูดิ เหลืออีกหลายกล่องเลย
โอเค
คือ
ลืมซื้อให้หลานด้วยป่ะเนี่ย
อะไร อย่ามาโทษแบบนี้
นะครับคุณไก่
เฮ้ย อันนี้เหรอมานี่
มันมีเก็บโบหนูไปยังอ่ะ
มานี่ อันนี้ของพี่ตังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อกล่องงงกล่องหมดแล้ว
เนี่ยเหรอที่ว่าเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่
พ่อเกลียดการเซอร์ไพรส์มากเฮ้ย
โอ้พ่อบอกอยากได้พี่ปิดตา
เออ
ทำไมมันหนักอ่ะ
ใส่ทอง
อันไหนใส่เลยใส่เลย
หนูหายไปไหนอะ
อ๋อในนั้นเปล่า
อะไร
อ้าวเขาไม่ได้ใส่มาเปล่า อยู่ในถุงขาวเปล่า แล้วเธอเอาถุงขาวให้
ถุงขาวให้เขาเลย
อ้าว เอาเขาเอากิฟออกเรียบร้อย
เป็นเจลแช่
เออ
มีเจลด้วยเหรอ
ไหนใส่ดิใส่ดิลองใส่ดิ
อ๋อมีเจลด้วย
แสดงว่ากิฟมันนี่อยู่ที่ร้านของขวัญแล้ว
เป็นไงครับได้ไหมได้ไหมลองดูได้ไหม <laughs> ดูว่าอะไร
เธอไม่เอาออกมา
หลับสบาย
หลับสบายแน่นอน
เดี๋ยวมีเจลมีเจลเอออะใส่ใจลูกสาว
มีเจลมีเจลมีเจลให้ด้วย
อ่ะแล้วต่อไป
ไม่ได้กดหรอนึกว่ากดแล้วโถ
เออดีแล้วเออครับตอนนั้นไปอ่าตื่นเต้น
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป ตื่นเต้นแต่แรกเหรอ ขายกดยัง
เออ ขายแล้วส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
อ่ะตกลงกดแล้วใช่ไหมอ่ะแกะเลย
ตื่นเต้นไหมเลย
ของมันนี่ไม่ได้กดพ่อขอโทษ
อ้าว
นึกว่ากดแล้วนึกว่าพี่ตังกดแล้ว
อ่ะนี่แล้วคือ
อีเฝ้า
แล้วคืออะไรว่ามันเป็นเตารีดที่เด็กเด็กใช้ได้ไม่ร้อนเป็นเตารีดไอน้ำ
อ๋
รีดรีด
เด็กใช้ได้
อ
ได้
เลย
รีดได้ทั้งแนวตั้ง
อุ้ยแม่ได้ของใหม่แล้ว
แนวตั้งที่แบบว่าแขวนไว้แล้วให้เรียบ
อือฮะ
กับกับแนวนอน
คือกลัวหลานลำบากว่างั้น
เฮ้ยพ่อครับอย่
พี่ตังให้แม่
อ่า
า
ของพี่ตังให้แม่
อ่า ดีแกะออกมาดูเลยนี่
พี่ตังพี่ตัง พ่อมีอะไรให้แม่ไหมเตารีดใหม่ค่ะ
อ่ะเออ เป็นไอน้ำเออใช้ได้ทั้งแบบ
มีอะไรให้แม่
ไม่มี
ให้เรียบกับถ้าจะจับจีบก็ต้องเอามาแนวนอนนี่แหละ
ไปตาเฮ้ยอย่าปะแสก พี่ชายฉัน ขอบคุณพี่ตัง
อ่า
เธอเธอนอนแล้วปวดเอ้ยเธอนอนแล้วแบบเบื่อผัว
เอาแย่ว่ะ
เอ
อ่า
เอ
อ
เนี่ยในบอกของแม่นี้
อไปอีกแล้วอ่ะ
ในบอกของแม่อันนี้ใช่ไหม
เออ เฮ้ยดูแล้ว
ใบใบ ใบอีกแล้วอ่ะ
อะไรป่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้แล้ว ไม่เซอร์ไพรส์แล้วพี่ตัง
อะไร
ตอนแรกป้านึกว่ากล่องนี้ของป้า
ไม่ใช่แหละ
อันไหนของฉันน่ะ
นั่นแหละ ที่ป้าอยากได้นักหนาไปแล้วแบบอยากได้นักหนาเลยอ่ะ อย่าเธออย่าบอก
คือหนูตั้งแต่คน
เพราะฉันนึกแม่ไม่
ถ้า
สุดท้าย
นึกว่าเธอ
เกิดว่าเราเอาค่าของขวัญไปซื้อข้าวกินเราได้หลายห่อเลยนะ
<laughs> ตลกมากค่ะ
กูเนี่ยกูเนี่ย
เจ้าบ่าว
ปีแล้วได้บอร์ดลองนั่งเหรอ ปีนี้ได้บอร์ดลองนั่งอีกอันไปทับอันเดิมเพราะอันเดิมแฟบ
ไม่ใช่ เอ๊
เบื่อผัวเบื่อผัว
เบื่อปัว ผู้ชายซื้อตุ๊กตา ต่อต่อไปใครพ่อ พ่อ พ่อครับใหญ่
ไป
อ่ะโอเค
อ่าถ้าแกะมาไม่ใช่ก็ห้ามงอแงนะก็แค่แบ่ง
พี่ยังงอแงไหม งอแงไหม
แต่
กัน
ก็แค่สลับกัน
แต่ป้าเลือกแต่ป้าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ใช่สลับกันนะเพราะว่าป้าเลือกให้สองคนแล้วอ่ะของหนูอันนี้หนูรับ
เออ
อืมขอบคุณครับ
ไปของจริงของจริง
อืมอื
หอมป้าด้วย เนี่ยอ่ะอ่ะหอมดิ
มเอามาเนี่ย
อ้าวแกะ
เออเออ
แต่หอมป้าด้วยหอมป้าด้วยเร็วหอมหน่อย เร็วเร็วกูหมดไปหลายพันแล้วเนี่ย เออ
เขาชอบเลยเหมือนกัน
อ้าวแกะ
อุ้ยการแกะอย่างนี้ก่อนดิ
ได้ตัวเทสมาด้วยนะ
ฮะ เออเอามาดิมาดูดิ
พี่จันเก็บไว้ด้วย
แต่เก็บไว้เลยนะไม่ให้เลยนะ จะให้คล้ายกัน
ตัวทดลอง
ของกันเนี่ยได้
อืออืออือ
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะทีละนิดเดี๋ยวดูว่าของใคร
แกะก่อน
อ้าวทำไมมันไม่มันเป็นสปริง
คนละไม่ใช่สปริงฉีดอย่างนี้ไปแกะทำไมอ่ะ
อ้าว เกี่ยพังเลย
เยอะ
เหมือนกูเลย
อ้าวสีฟ้า
ป้าของหนูเป็นสีฟ้า
สปริงอยู่ไหนอ่ะ
ข้างใน
ของหนูเป็นสีฟ้า
เอ้า
ไม่ถูก อ๋อไม่รู้ ต้องดูข้างในอ่ะถูกอ่ะ
เอ๊
ถูกอ่ะ
แฟนเนี่ย
ะอะไร
คืออะไรอะ อะไรอะ
อ่ะแกะดูดู
ครับผม
เออผ้าห่มกระต่าย
เดี๋ยวนี้ไปก่อน
เฮ้ยมันไม่ให้มันเนี่ย
มีอีก
มีมีอีก
มีอีก
นี่ ใส่ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะผ้าห่มกระต่ายเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะผ้าห่มกระต่ายอ่ะเออวันนี้แบบชอบกระต่ายอ่ะอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
Thank you
อีกอันหนึ่ง
รู้ว่าพ่อจะเอากระต่ายมาให้
อีกอันหนึ่ง
พ่อคุณหนู
เออผ้าเออ
กระต่าย
ผ้าขนหนู จัง
ได้สะอาดสะอาดหน่อย
เออ
เออ
จังเร็ว
กระเป๋าอ้าวกระเป๋าหนึ่งใบ
เออ
เหมือนกันเหมือนกัน
ผ้าห่มของหนู
โอ้
เอ อแล้วเออมีอีก
มาเช็ดตัว
เฮ้ยจับปีใหม่เพื่อนก็ได้สีชมพูนะ
เออแต่อันนี้เป็นไอ้นี่อันนี้เป็น
โอเค
เป็นอะไรวะเป็นแมว เอออันนั้นเป็นกระต่ายไงจะได้มีผ้าหนูใช้ด้วยทีนี้
เออ
แล้วก็จะได้มีผ้าห่มใช้ด้วยว่าผู้ใหญ่
ชอบ
เปลี่ยนจ็อบ
ก็ป้ากับป้าก็ให้ตังค์กับพี่เขาไป
ไปไปฝั่งนู้นดิ
อืม
แล้วเดี๋ยวแลกกันเขา
ไปข้างหน้า
เออไป
เออสิ่งนี้มันนี่เห็นแล้วไม่อาจจะกรี๊ด
จำไม่ได้ กร๊ด
ใช่หรือเปีล่าอย่าเพิ่ง
เอ้
หอมก่อนหอมหอม
ย ไม่ เอ้ย กรอกแกรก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 
อะไรอ่ะกล่องน้ำเงินแล้วอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันโลดไง
อะไรอะกล่องจุ่มเหรอ
เฮ้ยโอ้โห กล่องจุ่มเว้ย
แก้ว
Thank you Thank you
จุ่มจุ่มจุ่ม
นี่ คืออะไรวะ
จุ่มกล่องจุ่มกล่องจุ่ม
เก็บกล่องไว้ด้วย เอ้าแล้วดูทำไม กอดได้ไหมขอกอดได้ไหม
ให้กอดหน่อยดิ
เออ
เขาโตเป็นสาวแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เอ
สี่ร้อยห้าสิบ้
ย บอกหมดตก
ขอบคุณค่ะพี่ยัง
Thank you คุณใส่ตัวอะไรหนี
มามี
มันมันห้อยมัน
อ่ะต่อไป
อันนี้ให้พ่อ
ห้อยกระเป๋าได้นะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
ห้อยเลย
น้องดำ
ใช่แล้วมานี่นี่พ่อให้หนู
เฮ้ยเฮ้ยพี่จำว่าใช่
เป็นเด็กดีนะอย่าดื้อ เข้าใจไหมไปแกะดู
แกะเลย
ไม่เหมือนแม่แกะก่อน
หนูว่าใช่
หรือว่าใช่แม่ว่าใช่
อะไรนะ
หูฟัง
ใช่เหรอใช่หรือเปล่าหูฟังเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
ท็อปท็อปกว่าตัวที่แล้ว
What
โอ้ย
What What โอ้
อันนี้เฟี้ยงไม่แตก ทิ้งโน่น อันนี้ท็อปกว่าตัวที่ได้มาก่อน
ไม่ใช่ทิ้งนั่น
ไหนอ่ะแกะไง
เดี๋ยวค่อยแกะแล้วโหลด
ไหนดูดิดูดิ
อ่าให้แม่โชว์แม่ดูโชว์
ยากอ่ะ
เอ
เออเอาละ
ออ่าอันนี้ไปอันนี้ละป้า
เอาไปใส่รวมกันเอาไปวางน้องน้องน้อง
กออกได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ไหม
<laughs> น้องให้พี่อ่ะเชิญลูก
อันนี้ของป้า
ขอบคุณค่ะ
รู้กันไหมเนี่ยอันนี้รู้ไหมไม่รู้
ใช่เปล่า ใช่เปล่าเดี๋ยวดูดิอะไร
อะไร
ดูก่อนสิ
ป้าเราคู่กันนะเนี่ยเอ๊
อ๋อที่เขาไปซื้อเหรอ
ได้น้ำไปโรงเรียนแล้
เออพี่ตังใช้ประโยชน์
ว
ไม่ตอนแรกหนูกะจะซื้อคู่
ได้ดี
โอเค
กับป้าเลยแต่แม่บอกว่าพี่ตังไม่มีกระติกน้ำใช้ด้วย
เอ้ยพี่ตังชอบเลย
อย่าเอาไปให้แฟนนะ อย่าเอาไปให้ผู้หญิง